เอ้ย มันนี่แม่ออกแม่โจรมาบ่มัน
นี่จ้ะปู่
จ้า มาแต่ใส่น้อ
อ๋อมาแต่แถวนี้ละจ้า
มาหาปูนี่ มีแนวใดสิให้ซอย
คือหนูสิมาขอให้ปู่ซอยคือผัวหนูเขาไปติดสาวแล้วจ้า
หัวไปดีสาว
จ้าปู่พอมีวิธีเฮ็ดให้เขาคืนมาบ่จ้า
โอ้ยมันบ่ยากดอกย่านแต่มันสุกหัวก็บ่ไปพุ่นละบาด
แม่นบ่
ในร้องน้ำมนต์ปูละมันสิแล่นหันจันขึ้นมาเลยตัว
นี่บ่ปู่สวยหนูได้เด้อจ้า
จ้าเอาสิพาวาเด้อ
จ้า
นะโมตัสสอย
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
ได้ไปตอย
ได้ไปตอย
แล่นขึ้นมาย่อย
แล่นขึ้นมาย่อยๆแน่นอน
ๆแน่นอน <laughs> เอาจังสี่แล้วใช้ลายมือไม่พอเบิ่งกันนะ โอ้ อีหลาบ่ต้องห่วง ลายมือแบบนี้เด้อผู้สิบอกให้ สิร่ำสิรวย
อีหลีบ่จ้า
แม่น แต่ว่าต้องมาแก้กรรมก่อนน้ำปูเด้อ
แก้กรรมจั่งใดจ้า
เจ้ามีกรรมบังอยู่หน่อยหนึ่งคันว่าสั่น มาแก้แล้วอยู่น้ำปูนี่นอนอยู่นี่จะคืนเจ้าสิได้โกยคำ โกยคำเข้ามาโกยคำเข้ามาโกยคำเข้ามาได้ สีไหปุ่นเด้บ่แม่นน้อยๆเด้
แม่นอีหลีบ่
แม้นคันมาอยู่น้ำปูสักคืนหนึ่งนี่สิได้โกยคำ สิได้โกยคำเด้อ
มาอยู่นำปู่เลยบ่
มาอยู่น้ำปูคืนเดียวแก้กรรม แก้กรรมแล้วก็สิหายสิร่ำสิรวยสิได้โกยคำตั้งแต่เมื่อคืนนั่นล่ะ
แม่นอีหลีบ่
แม่นจ้า เอา ปูสิให้ของดีนี่ สีด
อันนี้เอาไปเฮ็ดหยังจ้ะปู่
ฮะ
เอาไปเฮ็ดหยัง
อันนี้เด้อ มันเป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ สีดใส่ผู้บ่าวสีดใส่ผู้สาวผู้สาวแลนสีดใส่หมาหมาแลนนำสีดใส่ไก่ไก่แลนนำ อันนี้ปลุกเสกมาแล้ว
แม่นอีหลีบ่
น้ำมันพาย99 ปราสาท ว่าบ่เสีย อาสาธุสาธุเด้อไอ้นั่นมันนี่ไป ให้ผัวหลักผัวหลงผัวกลับขึ้นมาอยู่น้ำในมือในวันนี้เด้อ มูจักคือที่มองเขาอยู่
ฮู้จ้า
มูเนาะ
จ้า
ไปแล้วสีดใส่มันเด้อ
จ้า
สีดแม่นๆนี่จะไปสีดใส่เมียไม่เขาเด็กก็เมียไม่เล่นน้ำเจ้าเด็ก
ได้จ้า
สีดใส่หมาหมาเล่นน้ำสีดใส่งัวงัวเล่นน้ำ
จ้า
เอา จ้า เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์น้ำมนต์
แม่นบ่
แม่น
หนูลองก่อนได้บ่จ้า
จ้าลองมึงโลด ห่วยห่วย สีดใส่กูเห็นหยังหันนี่
ลองเบิ่งว่ามันสิมีฤทธิ์บ่ฤทธิ์เดชบ่ว่าสิได้ผลอีหลีบ่
คือสวยแท้
เอ้าเป็นหยังจ้ะปู่
คือมาสวยแท้ มาถือใจพี่แท้บาด
ปู่เป็นหยังจ๊ะ เอ้า
ให้พี่ไปนั่งเด้อ
ปู่เป็นอีหยัง
ให้พี่ไปนั่งเด้อ
ไปแล้วเด้อสนะโอ๊ย
ว่าให้พี่ไปนั่งเด้อโอ้ยตายแล้วกูตายแล้ว
บอก
<laughs> มีคนมาหาตัวเนี่ย
สวัสดีจ้ะปู่
นั่งขึ้น
นั่งได้บ่จ้ะ อนุญาตได้จ้ะ เอ้ยปู่งูสิบ่ตอดบ่จ้ะ
เฮ้ยไม่ต่อหรอก
ปู่ ว่าจะมาหาปู่จ้ะ ว่าสิมาให้หาปู่ให้เบิ่งเฮ็ดของให้ ผัวไปมีผู้สาวใหม่
เฮ็ดของ สาวไหม
จ้า เมื่อวานไปหาฤาษีอีกองค์หนึ่ง เพิ่นไล่ข่มขืนเอาแหม
โอ้ยนี่คืออัน นมบ่
เพิ่นไล่ปั้มเอาเลยแหละ
โอ้ย เดี๋ยวเสียได้เรื่องเสียนะ
เป็นหยังล่ะ
ว่าเพื่อนว่าตามก็นี่นะ
แม่นบ่ หนูบ่รู้หนูก็เลยไปหาเพิ่นคือเพิ่นไล่ปั้มเอาแหม
อร่อยนี่มีเพื่อนหรอก
บ่ฮู้จั่งซี้ก็มานี่แต่แรกแล้วแหละ ปู่ลงขันของให้จ้ะ
เออเรื่องของไอ้เจ้
จ้า
เออนอนลง
นอนตรงนี้ได้บ่จ้ะ
นี่ไง ครับนี่ละ
นอนได้อยู่บ่ปู่
นอนได้
ป้าท้องเฮ็ดหยังนี่
รถของไหน
ลงของยังไงนี่ ผู้สาวคอย
แล้วเจ้าว่า
ง่าย
ตักเดียว
อย่าไปเสียเลยนี่นี่แหละเอาปอบเขาคนนี่เสกหนังเขาทอง โอ้ยังบ่หลับบ่จื้อบ่เฮ็ดเขาทอง เฮ้ยเฮ็ดเขาทองแล้วยังสิเฮ็ดอีกอยู่
โอ้ย เจ้าหั่นแหละเฮ็ดกับข่อยน่ะ
เอา
เจ้าเห็นไล่ข่อยพร้อม ไล่ป้ามข่อย
ก็
เฮ็ดแม่มันถือกันทุกหม่องแหละหนีแล้ว
ไอ้ฮักอีหล่าอุ้ยนั่น เป็นน้ำเจ้านี่นะ หลวงพ่อน้อย
ดาด้าคุณสิกหน้ามัน กับของแม่
เฮ้ย เสียน้ำเขาของ เสียของเขาน้ำโอ้ยมาอยู่แล้ว
ฮ่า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 
ฤาษีนะฤาษีมีแต่ฤาษีลามกกูสิบ่มาอีกจักเทื่อแล้ว